สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกันย์หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกันย์ในช่วงเดือนนะคะธันวาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ ถึง 21 กันยายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีกันย์จะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Three of Swords นะคะ Hangman นะคะ Eight of Swords The Star นะคะ Ace of Pentacles Emperor นะคะ Two of Pentacles King of Swords Nine of Wands และใบสรุปท้ายของคุณคือ The Fool ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์พลิกร้ายกลายเป็นดีค่ะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ ผู้ใหญ่หนุนนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานใหม่ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการปรับสมดุลนะคะและเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ Three of Swords Hangman แล้วก็ Eight of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวราศีกันย์อาจจะเจอภาวะที่รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจในเรื่องของการทำงานนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยอยู่รอบๆตัวเลยนะคะ มีความเครียดกดดันวิตกกังวลค่อนข้างสูงค่ะ Three of Swords เนี่ยอาจจะรู้สึกอกหักรู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินของเรานะคะ Three of Swords เนี่ยคำพูดของคนอาจจะมาทิ่มแทงจิตใจของเราค่ะ คุณเองอาจจะเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือทำอะไรหายใจไปมันก็รู้สึกว่ามันผิดไปแล้วนะคะ ตอนหน้านี้นะคะ Hangman ขึ้นมาบ่งบอกถึงภาวะที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าโดนแขวนไว้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะโดนดองในที่ทำงานนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าความอึดอัดความไม่สบายใจนะคะ มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบมาสุมในตัวเรา รู้สึกแบบขยับไปไหนไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่ชาวราศีกันย์ควรจะทำคือการรับฟัง แล้วก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ Hangman ขึ้นมาบ่งบอกให้คุณนะคะกลับความคิดนะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ ในมุมของลูกตาลน่ะมองว่าคำวิจารณ์นะคะ ถ้าเราเอามาปรับปรุงนะคะ ตาลมองว่าชาวราศีกันย์จะมีโอกาสในการพัฒนาตัวได้ค่อนข้างเยอะค่ะ Hangman เนี่ยบ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติมองโลกในมุมที่กลับเปลี่ยนไปนะคะ ใช้วิกฤตครั้งนี้ให้เป็นโอกาสค่ะ คุณจะสามารถรับฟังในส่วนของข้อเสียของคุณ แล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นอีกทางที่ดีค่ะ ตัวของ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ถ้าที่ทำงาน คุณอยู่แล้วรู้สึกไม่สบายใจ คุณมีโอกาสในการหางานใหม่ได้นะคะ บางคนความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการเตรียมตัวคุณสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การที่คุณจะมีโอกาสในการเป็นหัวหน้านะคะ The Emperor แล้วก็ King of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงภาวะในการเป็นผู้นำ เดือนนี้คุณเองอาจจะมีภาวะในการเป็น leadership ค่อนข้างเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ support แต่ผู้ใหญ่ของเราอะค่ะก็คือด้วยความเป็น Emperor แล้วอีกอันนึงเป็น King of Swords เนี่ยตาเลยมองว่าผู้ใหญ่ที่จะมาหนุนเราค่ะเป็นคนที่โฟกัสไปที่ ในเรื่องของการงาน มองที่เป้าหมาย มองที่ผลงานของเราจริงๆนะคะ The Star ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความหวังครั้งใหม่ แต่มองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพลิกร้ายกลายเป็นดี ถ้าคุณต้องการหางานใหม่ คุณมีโอกาสหางาน แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมค่ะ คุณเองอาจจะรู้สึกถึงความลังเลใจ ไม่มั่นใจในสถานการณ์ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะ King of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะมีโอกาสมีอำนาจนะคะ มีสติปัญญา มีความเป๊ะความปังของตัวเองอยู่แล้ว Nine of Wands ขึ้นมาคุณเป็นคนที่ลุย แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบหาโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ The Fool ขึ้นมาเป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงาน The Fool ขึ้นมาเป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในการทำงาน ถ้าใครต้องการหางานใหม่มีโอกาสได้งานสูงนะคะ หรือว่า The Fool ขึ้นมาเป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คุณเองอาจจะมี positive thinking มากขึ้น การที่คุณนะคะหลุดพ้นจากที่เดิมอะค่ะ มันจะทำให้คุณก้าวหน้าก้าวกระโดดไปในอีกระดับหนึ่ง วันที่คุณออกมาคุณเองอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ แต่ขอให้คุณนะคะมีทัศนคติที่ดีนะคะ ปรับมุมมองความคิด ปรับทัศนคติของตัวเอง มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือว่าเงินค่อนข้างตึงมือ แต่ขอให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ลองทำวางแผน strategy อะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการเงินลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ค่อนข้างอึดอัดในเรื่องของการเงินพอสมควรเลยนะคะ อาจจะไม่มั่นใจเลยค่ะว่าสถานการณ์เรื่องของการเงินจะเป็นยังไง สิ่งที่เรารอคอยมันรู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกว่าปัญหามันรุมเร้า แต่เดือนนี้ค่ะพอคุณพลิกวิกฤตนะคะให้เป็นโอกาสปรับมุมมองทัศนคติความคิดนะคะ1คือคุณมีโอกาสได้รับโชคลาภ2นะคะคือคุณเองอาจจะเห็นความหวังครั้งใหม่ หรือว่าเห็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ บางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยเดือนนี้ยังมองว่าถึงจะมีโอกาสในการผ่อนคลายมากขึ้น แต่เงินของคุณก็ยังเป็นเงินหมุนอยู่ ยังเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ King of Swords Knight of Wands แล้วก็ Emperor ขึ้นมา ตามมองว่าคุณจะมีความวุฒิภาวะในการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีโอกาสที่จะควบคุม control ในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ ตามมองว่าเมื่อคุณนะทำอะไรตาม passion ของคุณแล้วอะค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มันจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างกำลังดีขึ้นคลี่คลายเป็นอีกทางที่ดี ใบสรุปของคุณเป็น The Fool นะคะ ลูกตาลมองว่าโอกาสในการหาเงินครั้งใหม่ หรือว่ามีโอกาสช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ ลองดู สายสัมพันธ์กัลยาณมิตรของคุณนะคะ อาจจะนำพาซึ่งเรื่องของการเงินที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังของ The Fool นะ บางทีอะค่ะ สิ่งที่เราทำอะค่ะ เราอะอาจจะเป็นมือใหม่ในแบบธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องควรระวังนะคะ ก็คือต้องหาคนที่มีประสบการณ์นะคะ คุณมีผู้ใหญ่คอยหนุนอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุนอะไรต่างๆค่ะ ลองปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ด้านนั้น สมมตินะว่าตัวคุณอาจจะอยากทำร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ คุณเองอาจจะแบบลองปรึกษาคนที่เคยทำร้านอาหารมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ในมุมของตาเนี่ยตามองว่าเดือนนี้โดยรวมแล้วค่ะ มันจะมีโอกาสในการพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีอุปสรรคปัญหาขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แต่มองว่าตัวคุณนะคะมีดีกว่าที่คุณคิดนะคะ ขอให้พลิกมุมมองพลิกความคิดนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ค่ะ ในมุมของการเรียนช่วงที่ผ่านมานะคะ น้องๆชาวราศีกันย์เนี่ยอาจจะค่อนข้างเครียดวิตกกังวล แล้วก็รู้สึกแบบคะแนนได้ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ แทงแมนขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราผิดหวังหรือคะแนนที่เราได้น้อยเนี่ยมันกลับมาเป็นพลังให้เราเนาะ แฮงแมนบ่งบอกว่าเราจะกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ มาให้รู้ว่าแบบไหนที่มันเป็นประเด็นปัญหาเนาะในครั้งถัดไปค่ะ เราจะได้แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้โอกาสในการเป็นหัวหน้าห้อง หัวหน้าชั้น หรือว่าหัวหน้าประธานกิจกรรมต่างๆ ก็ได้นะ เดือนนี้นะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ อยากให้น้องๆชาวราศีกันย์เนี่ยพยายามบริหารจัดการเวลาของเราให้ชัดเจนนะคะ อาจารย์ที่เป็นผู้ชายหรือว่าคุณพ่อมีโอกาสที่จะให้ไกด์ไลน์ให้แนวทางที่ดีสำหรับเราได้ค่ะ เดือนนี้มีความหวังครั้งใหม่นะคะ แล้วก็การติวนะคะ ให้ลองไปติวกับเพื่อนดูนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ ให้ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าลองปรับเรื่องของเวลาในการอ่านหนังสือนะคะ ก็จะทำให้คะแนนนะคะ มีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือการบริหารจัดการเรื่องของเวลานะคะ พยายามอย่าแบบติดเล่นมากเกินไปนะสำหรับเดือนนี้ ในด้านของความรักค่ะ คนโสดเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีความผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจของตัวเองมานะคะ บางคนเนี่ยรู้สึกแบบปิดกั้นตัวเอง หรือว่าพออกหักแล้วก็แบบไม่เปิดใจให้ใครนะคะ ตัวของแฮงแมนขึ้นมาค่ะ ตามมองว่าเดือนนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วนะว่าชีวิตของเราอะค่ะจะก้าวหน้าต่อไปได้อย่างไรนะคะ ชีวิตคนเราต้อง move on เนาะ ตัวของแฮงแมนขึ้นมาค่ะ ขอให้เราปรับทัศนคติโอกาสดีๆมีเกิดขึ้นได้นะคะ ตัวของ Ace of Pentacles ขึ้นมาค่ะ มีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดี ความรักที่เป็นลักษณะที่คนที่เห็นค่าของเราเข้ามาได้นะคะ เดือนนี้คนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนราศีเมษนะคะ คนราศีมีนนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนด้วยซ้ำไป อาจจะมาจากการที่1ผู้ใหญ่แนะนำ 2ก็คือเรื่องของออนไลน์ 3 ก็คือมาจากเพื่อนนะคะ แนะนำกันมาหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนในแบบสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็มีโอกาสได้นะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีภาวะที่พูดจาไม่น่ารักใส่กัน หรือความรักความสัมพันธ์อะค่ะมันมีความตึงๆกันอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ มีความอึดอัด มีความรู้สึกอกหักเสียใจ หรือว่าคำพูดของเราหรือคำพูดของเขาอาจจะมาทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันค่ะ เดือนนี้สิ่งที่ดีนะคะ คือแฮงแมนขึ้นมาเนี่ยคือคุณคิดได้แต่มองว่ามันเหมือนเราตกตะกอนความคิดอะค่ะ แล้วมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ปรับจูนเข้าหากันได้เนาะ ในเดือนนี้ตามองว่าใจจริงของคุณแล้วยังมีความเอ๊ะอยู่ในใจนะ ยังมีความลังเลสงสัยว่าจะไปต่อคนนี้ดีหรือเปล่า แต่โดยไพ่โดยรวมแล้วค่ะ มันมีโอกาสที่เราจะกลับมาคุยกันได้ดีๆนะคะ ปรับเปลี่ยนปรับจูนเข้าหากันนะคะ สิ่งสำคัญที่ไพ่บอกนะคะก็คือ ลองเริ่มต้นกันใหม่ มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็เปิดเผยจริงใจให้กันมันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ ภาวะในการเป็นผู้นำของคุณหรือว่าการที่คุณพูดจาเด็ดขาดอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานมันดีนะ แต่ในมุมของความรักอะค่ะ บางทีไพ่กำลังบอกว่าเราแข็งเกินไปให้กับความรักหรือเปล่าเนาะตัว The Fool เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่าคนราศีกันย์เนี่ยถ้ามีคู่นะคะ มีโอกาสอะทำให้ความรักมันเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งอะค่ะ กลับมามีความสุขสนุกร่าเริงจีบกันอีกรอบนึงพอ The Fool ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าความรักมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ลองไปเดทกันนะคะ ลองไปแบบหาที่เที่ยวนะคะ หรือว่าทำให้บรรยากาศมันกลับมาเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อน แล้วก็เกื้อกูลต่อกัน มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปเดทกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดี เห็นคุณค่าของกันแล้วกัน แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ควรจะปรับนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารเลยนะคะ บางทีการพูดตรงพูดแรงระหวังดีกับเขา แต่ถ้าเขาอยู่ใน stage ที่เขาไม่พร้อมรับฟัง อันนี้มันก็จะต้อง ปรับเวลาหรือวิธีการสื่อสารกันนิดนึงนะคะ แต่ตามมาว่าจริงๆแล้วอะค่ะคุณหวังดีกับคนรัก แต่บางทีการที่พูดตรงเกินไป พูดแรงเกินไป หรืออยู่ใน stage ที่เขายังไม่พร้อมรับฟังนี่ก็จะเป็นประเด็นปัญหาได้ การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงล่วงหน้า ถ้าเรารู้ว่าเรามีโอกาสที่จะแบบใช้คำพูดที่เป็นแบบเหมือนเชิงอำนาจมากเกินไปค่ะ หรือว่าเราแบบ control เขามากเกินไป อันเนี้ยพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองไว้ก่อนนะ มันก็อาจจะทำให้ไม่เกิดประเด็นปัญหาเลยนะคะ ระวังคำพูดไว้เนาะว่าคำพูดของเขาอาจจะมาบาดใจเรา คำพูดของเราก็อาจจะไปบาดใจเขาได้ตรงเหมือนกันนะคะ แก้คนอื่นแก้ยาก แก้เริ่มจากตัวเองนะคะก็ตามมาว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของ relationship ในทุกๆความสัมพันธ์เลยค่ะ ฉะนั้นนะคะคำพูดของเราถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ มีปัญหาอะไรเปิดใจคุยกันค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ระวังอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ ระวังความคิดมึนงงสับสนนะคะ ภาวะโรคหัวใจนะคะ ภาวะเรื่องของการน้อยใจเก่งนะคะระวังเรื่องของสายตาไว้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะต้อง control ระวังไว้นิดนึงนะคะ มีเวลาเนี่ยพยายามปรับ balance ของร่างกาย มีเวลา relax ไปเที่ยวบ้างก็จะเป็นเรื่องดีนะคะทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีกันย์ที่ต้องระวังไว้นะคะ เรื่องสุขภาพตามนี้ค่ะส่วนการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคเลือด การบริจาคทานนะคะ การบริจาคให้กับบ้านพักคนชรา ก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ